ลดความกร้าวลงเป็นลำดับ นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นขึ้นลงลงหรือจะไปจบที่ไหนหรือไม่อย่างไรนะครับสำหรับท่าทีของ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ล่าสุดก็บอกว่า ภาษีนำเข้าจากจีนที่เขาตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาบอกว่ามันสูงไป สูงไปแล้วก็บอกมันทำทำได้ไม่จริงอะนะครับ แล้วก็จะเกิดผลกระทบนู่นนี่นั่น และก็เปรยๆว่า ในอนาคตก็มีแนวโน้มจะปรับลดลงนะครับ แสดงว่า เป็น ท่าทีที่ต้องบอกว่าเป็นท่าทีที่ ผ่านไปยังไม่ถึงสัปดาห์เนี่ยหน้ามือกับหลังมือ ก่อนหน้านั้นเนี่ยย้อนไปสัปดาห์ที่แล้วยังประกาศอยู่ว่าถ้าทางสีจิ้นผิงไม่ ยกหูไปคุย ไม่ต่อสายไปเจรจาเนี่ยนะครับทรัมป์ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพื่อขู่แล้วก็กดดันจีน ตามเจตจำนงที่บอกว่าต้องการทำ trade war สงครามการค้ากับจีนแต่วันนี้ก็เห็นชัดเจนนะครับว่าจีนไม่ได้ อกสั่นขวัญแขวนอะไรนะครับแล้วก็เล่นบทนิ่งเงียบ ในขณะเดียวกันประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็บินพบปะ ประเทศ ต่างๆนะครับเพื่อกระชับความสัมพันธ์และก็อาจจะถึงขั้นวางแผนจับไม้จับมือสู้กับ มาตรการภาษีของทรัมป์ ด้วยซ้ำไปนะครับฉะนั้นท่าทีแบบนี้มันเป็นท่าทีที่ เห็นชัดเจนว่าสงคราม การค้ายกหนึ่งเนี่ย ไม่ได้บอกว่าอเมริกาชนะอย่างที่ทรัมป์ประกาศกล้าวก่อนหน้านี้นะครับ แต่แน่นอนก็ไม่ได้บอกว่าอเมริกาแพ้เหมือนกัน เพราะว่า จะบอกว่าเพิ่งเริ่มต้นแต่ดูเหมือน ถ้าเป็นไม้ผลัดวิ่งผลัดสี่คูณร้อยก็ต้องบอกว่าไม้แรกที่อเมริกาออกจากจุดสตาร์ทเนี่ยจากการขึ้นภาษีประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ย มันไม่ค่อยเข้าเป้าอ่ะมันดูหวือหวาตื่นอกตื่นใจกันในช่วง สองสาม วันแรกนะครับ แต่หลังจากนั้นก็จะเห็นว่า ยุโรปเอง จีนเองนะครับซึ่ง ตลาดใหญ่มากนะครับแล้วก็เขาก็บอกเขาก็ไม่ได้ตื่นตูมอะไรก็ยัง ยังวางบทนิ่งเฉยอยู่ด้วยซ้ำไปยังไม่ได้เร่งรีบเจรจาอะไรในภาพรวมอาจจะมีบางประเทศลักไก่ไปคุยบ้างแต่ว่าก็ ก็ไม่ได้ หักเหถึงทิศทางที่ กลุ่มเหล่านี้วางแผนไว้แล้วก็แนวโน้มที่เห็นชัดก็คือจีนสีจิ้นผิงเนี่ย ควักมือเรียกยุโรปนะฮะประกาศ จัดกระชับความสัมพันธ์กับทางยุโรปในการ ค้าการค้าการลงทุนซึ่งแต่เดิมเนี่ย ยุโรปกับจีนก็ต้องบอกว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมาพอๆกับอเมริกากับจีนนะครับแต่รอบนี้กลายเป็นว่า สีจิ้นผิงอ้าแขนรับและก็พร้อมจะหารือกับประเทศ อี ยู นะครับเพื่อ ลงทุนทางการค้าด้วยกันเนี่ยแต่ก็เห็นชัดนะครับว่า ว่าวันนี้จีนก็ถ้าบอกว่า ถ้าจะรบกับอเมริกาให้ถึงที่สุดสงครามการค้ารอบนี้ก็ตลาดใหม่ก็คือ อี ยู นั่นแหละนะฮะ ก็อาจจะทุ่มไปตรงนั้นก็น่าคิดนะครับถ้าเล่นแบบนี้ก็ทรัมป์ก็ เจ็บตัวฟรีนะครับแล้วก็อาจจะถูกโดดเดี่ยวไปได้ นะครับซึ่งอันนี้ก็ ก็แปลกอยู่เหมือนกันนะครับว่ามันไม่ได้เข้าเป้าอย่างที่คิดที่พูดซะ เสียงดังฟังชัดว่าตั้งแต่มาตรการภาษีออกมามีหลายประเทศวิ่งเข้ามา ขอเจรจาจนเหมือนจะจูบก้นตัวเอง เนี่ยเป็น คำพูดจากทรัมป์นะครับ นะแต่วันนี้ผ่านไปเนี่ยทรัมป์พูดเองว่า อาจจะต้องทบทวนแล้วล่ะนะครับ ฉะนั้นก็อาจจะไม่รอคงไม่ต้องรอกันถึงเก้าสิบวันอย่างที่บอกไว้แขวนไว้เก้าสิบวันค่อยไปนับหนึ่งไป active กันตอนนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่จริงก็ได้อาจจะ อาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงภายในเดือนสองเดือนนี้ด้วยซ้ำไปนะครับคือคือถ้ารูปการแบบนี้ผมผมคิดว่าเป็นไป ได้มากทีเดียวที่อาจจะ เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือการทบทวนมาตรการเหล่านี้หรือถอยแบบ ทั้งระบบเลยก็ได้โดยไม่ต้องรอเก้าสิบวันนะครับ ก็ ไปสอดคล้องท่าทีถอยของทรัมป์เนี่ยไปสอดคล้องกับท่าทีเบาลงของอีลอน มัสก์นะครับเจ้าพ่อเทสลา สตาร์ลิงเนี่ย วันนี้ก็พูดชัดนะครับว่าจะลด บทบาทลง เห็นไหมฮะ นี่ยัง ดำรงตำแหน่งมายังยังก็สักประมาณสักเดือนกว่าๆนะฮะ ก็เห็นชัด นะครับว่าผู้นำที่มีอิทธิพลต่อรัฐบาลอเมริกาทั้งสองคนทั้งทรัมป์และก็อีลอน มัสก์เนี่ยนะครับ ท่าทีเหมือนกับขานรับกันจะโดยบังเอิญหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ขานรับกันโดยไม่ได้นัดหมายทรัมป์บอกว่าจะ อาจจะทบทวนลดภาษีนำเข้าจากจีนลงแล้วก็ อาจจะทบทวนกัน ทั้งหมดนั่นแหละ ผ่านไปไม่กี่นาทีทรัมป์อีลอน มัสก์ก็บอกว่าเขาจะลดบทบาทลงในฐานะเป็นที่ปรึกษา พิเศษของของโดนัลด์ทรัมป์แสดงว่าสิ่งที่ อีลอน มัสก์พยายามกระตุ้นนะครับจุดพลุมาตลอดเดือนกว่าเนี่ย แรงต้านอาจจะมากกว่าที่คิด นะครับ นี่ไม่นับการชุมนุมเดินขบวนของคนหลายแสนคนหลายมลรัฐนะครับก็จัดมาอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับ บวกกับ ความไม่เห็นด้วยกับหลายๆฝ่ายนะครับอย่างการปิด สำนักข่าว วี โอ แอล วี โอ เอ นะครับ Voice of America นะครับซึ่งเป็น สำนักข่าวที่ตั้งมาหลายสิบปีนะครับแต่ผมจำไม่ผิดก็น่าจะ หกเจ็ดสิบ ปีนะ นะครับ ปรากฏว่าทรัมป์ไปลงนามในคำสั่งประธานาธิบดีปิด วี โอ เอ Voice of America ทำให้คนตกงานทันที หนึ่งพันสามร้อย คน วันนี้ครับเกิดอะไรขึ้นครับศาลสูงอเมริกา เพิกถอนคำสั่งประธานาธิบดี บอกว่าไม่ได้มีอำนาจ จะไปแทรกแซงปิดปากสื่อแบบนั้น เห็นไหมฮะ ก็หลายอย่างก็ไม่ได้เป็นไปอย่างที่อยากเป็นนะครับ หรือตั้งใจจะเป็น มันไม่ง่ายอย่าง อย่างนั้นไม่ได้หมายความว่าชนะเลือกตั้งแล้วจะ ทำอะไรก็ได้นะครับ โลกใบใหม่เนี่ยมัน ไม่ใช่โลกเหมือนในอดีตเหมือนสมัยฮิตเลอร์นะนะครับชนะเลือกตั้งไม่ได้เป็นเสียงข้างมากด้วย รวมรัฐบาลพรรค เล็กพรรคน้อยได้ตัวเองก็เป็นนายกแล้วก็ใช้อำนาจเหมือนกับตัวเองเป็นเสียงข้างมากนะจริงๆตัวเองก็เป็นพรรคที่ไม่ได้เสียงข้างมากแต่เป็นพรรคร่วมรัฐบาล แล้ว สมการการเมืองมัน deadlock ก็ตั้งฮิตเลอร์เป็นนายกในตอนนั้นนะครับ ก็ทำเหมือนกับว่าตัวเองชนะเสียงข้างมากนะครับ แต่ทรัมป์เนี่ยชนะมาเสียงข้างมากแน่นอน แต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรง่ายเสียทีเดียวนะครับ ดังนั้นหลายอย่างที่มันเกิดแรงต้านจากนอกประเทศแล้วก็ในประเทศด้วยเนี่ย ผมคิดว่า ดูดีๆเนี่ยนะครับ อาจจะไม่ต้องรอถึง เก้าสิบ วันก็ได้นะครับ อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลง ถ้ามองมองดีๆ อาจจะถอยก็ได้นะนะครับ อาจจะถอยก็ได้ แต่ว่าความแน่นอนของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมันไม่มีความแน่นอนนะครับ ฉะนั้นก็อย่าเพิ่งไป มองแบบปักใจเชื่อแบบใดปักหนึ่งนะครับ สำหรับไทยเราเนี่ยที่ล่าสุดเหมือนทีมไทยแลนด์เนี่ยที่นำโดยรัฐมนตรีคลังพิชัย ชุณหวชิระนะครับ แล้วก็พิชัยนฤตพันธ์นะครับ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ กำลังจะบินไปเจรจาที่อเมริกาจริงๆนัดบ่ายวันนี้ด้วยซ้ำไปนะครับ สุดท้ายก็ ถูกเลื่อนมาถูกเลื่อนไปไม่มีกำหนดนะครับ ซึ่ง ไม่รู้ไม่รู้เขาตกปากรับคำหรือยังนะครับ เขาเลื่อนหรือว่าเขายังไม่ได้รับปากอันนี้ไม่แน่ใจ แต่ว่าแต่ข่าวสมมุติว่าเลื่อนแล้วก็เลื่อนไปก็ไม่รู้เมื่อไหร่เนี่ยก็ ทีมไทยแลนด์ก็ยังมึนกันอยู่ นายกก็ตอบไม่ได้ว่าตกลงจะเลื่อนไปเมื่อไหร่ ฉะนั้นเราก็ยัง ยังไม่ชัดเจนนะครับ ว่าจะได้คุยกับอเมริกาเมื่อไหร่ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเสียงคำรามจากสีจิ้นผิงเมื่อวานเนี่ยบอกว่า คุณจะไปเจรจาก็ไปเจรจา แต่ถ้าคุณ ประเทศใดก็ตามที่ไปเจรจากับอเมริกา และกระทบกับผลประโยชน์ของจีนเนี่ยจีนเขาจะไม่ยอม เขาเตือนเลยนะครับ ฉะนั้นเราอยู่ใครเดินยุทธศาสตร์ balance of power อยู่ตรงกลางระหว่างมหาอำนาจอเมริกาจีนเนี่ยยิ่งต้องคิดมาก จะต้องบริหารจัดการยังไงที่มัน มันเอาใจไปเจรจาเอาใจอเมริกาก็อาจจะมีปัญหากับจีนก็ได้ยิ่ง เศรษฐกิจเราพึ่งตลาดทั้งจีนและอเมริกาเนี่ยยิ่งเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนก็ดีนะครับ มองมุมหนึ่งอเมริกายังไม่นัดมานะครับ ก็ ทีมไทยแลนด์ก็จะได้นั่งคิดยาวๆ จะได้ตกผลึกให้มันชัวร์ๆตกตะกอนหน่อยนะครับ ก่อนไปเจรจาว่า เรื่องไหนบ้างที่เราเรายอมไม่ได้เรื่องไหนบ้างที่เราพอจะยอมได้และไม่กระทบกับ กับมหาอำนาจทั้งสองฝ่ายนั่นแหละเพราะว่าในแง่ยุทธศาสตร์เรายังต้องเดิน ยุทธศาสตร์ balance อำนาจของขั้วอำนาจทั้งสองที่อยู่นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเรื่องยาวๆที่มีโอกาสได้นั่งคุยกันยาวๆคือเรื่องของระเบียบโลกใหม่หรือเกม geopolitics ที่ผมเคยเกริ่นไว้ว่า ภูมิรัฐศาสตร์รอบนี้เนี่ย สงครามภาษีของทรัมป์รอบนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เกมสงครามการค้าแต่มันเป็นเกมทาง ภูมิรัฐศาสตร์เป็นเกมอำนาจที่อเมริกาต้องการกลับมาเป็นเบอร์หนึ่งของโลกอีกแต่เดี๋ยวมีโอกาสคุยกันยาวๆอีกนะครับ